อันนี้ศูนย์มาสามสูตรพุ่นเด้บัดนี้การันตีว่าศูนย์มาได้งวดนี้
อ๋อ
<laughs> อืม
อาจารย์ ก็เลยให้ตัววิ่ง
ให้วิ่งศูนย์ไว้ก่อนนะ
ศูนย์ไว้ก่อนคลิปคลิปที่แล้วเนาะมั่นใจแล้ว
อืมบ่มีเปลี่ยน
ตัวนี้มันแล้ว
มั่นคง สายวิ่งเด้อทั้งสุราษฎร์บุหงาเมืองยะลาปัตตานีทั้งภาคใต้พุ่นละ <laughs> วิ่งเอานี่ล่ะศูนย์มาแท้การันตี
สายวิ่งสายรูดของเพิ่นบ่ครับ
อืมแม่นอันนี้ก็สิให้สองคู่คือเก่าหั่นล่ะอันนี้ก็สิให้สองคู่คือเก่าหั่นล่ะ นี่สิจับมาใส่ตัวนี้เด้บัดนี้ จับใส่
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับ
โอ้ย พี่น้องเพิ่นก็ ให้มาตามหลายครับเพิ่นหาอยากให้ได้เอาไปหยิบจากตสลากกินแบ่งครับเพิ่นได้ว่า
อาตมาก็
มาเลย
ว่านัดให้มาวันหลังออกพรรษาพุ่นเนาะอืมก็ด่วน
ก็ยานว่าอาจารย์ยากเนาะ
ด่วนด่วนเลยติ
ครับนั่น
เอฟ ซีเพิ่นอยากได้ติ
เอฟซี เพิ่นก็อยากได้หลายเพิ่นสิได้เฝ้าไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งว่าซั่น
อืมอืมอืม
เมื่อกี้ก็ ถือคักถึงเนี่ยเนาะเลขวิ่งสายวิ่งสายรูดบ่เคยพลาดจักเทื่อ
แม่น อันนี้งวดที่แล้วเนาะนี่เนาะ หกเด้อหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรพูดอ่ะ
อ้อ นางเอกย่างผ่านหน้ากล้อง
อืม บ่แม่น
ถ้า
นางเอก
ถ้าสูตรคำนวณออกมาตรงกันนี่แม่นได้บ่ครับอาจารย์
แม่นคันคันว่าตรงกันฮอดสองตัวสามตัวนี่โอกาสมาหลาย
โอกาสมาหลายโอกาสเข้าหลายแต่ว่าเฮ็ดสูตรออกมาตรงกันแม่นบ่ครับ
อืม แม่น
ถ้าเลขตกมาตัวเดียวกันนี่
อืม
ตกมา สมมติว่าสูตร
นี่เด้อาจารย์จับนี่มันได้สามสูตรนี่แม่นบ่ดิ่งใส่สามหกเลยเดี๋ยวตัวนี้มันมันก็เข้าอีหลีอ่ะ
อืม
<laughs> ดิ่งใส่สามหกแล้วก็มาจับสี่ใส่หลักร้อยนี่อืมนี่สี่นี่
จับสี่ใส่หลักร้อย
อืม
สี่สามหกสี่หกสาม
เก็บแตกสามตัวตัวนี้
เก็บแตกสามตัว แล้วก็สิจับสูตรเก่าล่ะให้เด้อบัดนี้
ครับ
มันเข้าแล้ว
มื้อนั้น
เนี่ย
เฮ็ดทั้งหมดจากสูตรครับอาจารย์
โอ้แต่บ่ลงนี่มันก็หลายสูตรเนี่ยเอาจะเฮ็ดเฉพาะไอ้สูตรหลักนะ
ครับ สูตรนี้แต่ว่าเลขออกมาตรงกันตก เลขออกมาตกตัวเดียวกันนี่
เออสูตรสูตรสูตรเออแม่นจับใส่กัน
จับใส่กันเล่นมาครับ
อืม
อันนี้ศูนย์มาสามสูตรพุ่นเด้บัดนี้การันตีว่าศูนย์มาได้งวดนี้
อ๋ออาจารย์
<laughs> อืม
ก็เลยให้ตัววิ่ง
ให้วิ่งศูนย์ไว้ก่อนนะ
ศูนย์ไว้ก่อนคลิปคลิปที่แล้วเนาะ
อืมแต่ว่าบ่ทันได้ละเอียดดอก
ครับ
ให้วิ่งศูนย์ไว้ก่อน
แต่ศูนย์นี่อาจารย์ สิเปลี่ยนแปลงบ่ครับตัววิ่งนี่ เปลี่ยนบ่หรือว่ามันมั่นใจแล้ว
บ่บ่มีเปลี่ยน
ตัวนี้มันแล้ว
มั่นคง สายวิ่งเด้อทั้ง สุราษฎร์บุหงาเมืองยะลาปัตตานีทั้งภาคใต้พุ่นละ <laughs> วิ่งเอานี่ล่ะศูนย์มาแท้การันตี
สายวิ่งสายรูดของเพิ่นบ่ครับ
อืมแม่น
ก็คือยืนยืนอยู่ตัวเก่าอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นยังยืน
ศูนย์ตัวเดียวบนล่าง
บ่เคยเปลี่ยนแต่มา
เพิ่นถามมาหลายอยู่ครับอาจารย์
ว่า
ว่าวิ่งนี่ส่วนมากจะมาบนมาล่าง
มาบนล่างได้ คันมาล่างแฮ่งได้หลายตัว <laughs> คันมา
มา
ส่วนมากส่วนมากเขาล่างเขาบนเลย
คัน
เอฟ ซี เพิ่นถาม
เอฟ ซี ทำ
ครับส่วนมากจะเขาล่างเขาบนนั่นเนาะ
ส่วนมากมันสิ มาล่าง
มาล่าง
อืมส่วนมากสิมาล่าง
มาล่างเด้อ เอฟซี
วางหันมันขึ้นบนเนาะหก
ครับ ประมาณขึ้นบน
แต่ว่าแต่ว่าบนมันก็มีโอกาสขึ้นคือกันแม่นบ่อาจารย์แต่ส่วนมากแล้วสิมาล่าง
แม่น อืม
ครับ
เนี่ยที่อาตมาเขียนไว้งวดที่แล้วเด้นี่เห็นบ่ว่าที่ให้สี่คู่นะ
ครับ
ครับ
เสตัดออกไปหาสองหาสามตัดไปนี่ให้เหลือหกสองหกสามนี่
แค่นี้
นี่จับเอานี่นี่
ครับ
นี่จับหกสองหกสามพวกแม่นี่ให้หาสองหาสามเด้งวดว่างั้น
ครับ
หกสองหกสามสี่คู่
ครับ
แต่ว่าอาตมาว่าเอาตัวเน้นหกนะที่คำนวณได้หกได้หลาย
แต่ว่า
เออนี่ล่ะหกหก หกนี่ สามศูนย์นะเออก็เลยเน้นให้หกสองหกสามนี่
ชนกันอยู่สามสูตร
ครับ
สองตัวนี่
ตัวเลขของอาจารย์บ่หลาย
อาจารย์เลยฟันให้สองตัวเท่านั้นนะครับ
เออ เน้นให้สองปกติสิว่ามันสี่คู่ยัน เอฟ ซี เสียเงินหลายโพด
อืมครับ
<laughs> อันนี้ก็สิให้สองคู่คือเก่าหั่นล่ะ นี่สิจับมาใส่ตัวนี้เด้บัดนี้ จับใส่ห้า เอาเขียนไปเลยจับคู่ให้ศูนย์ห้า
ศูนย์ เดี๋ยวอาจารย์ศูนย์นี่อยู่แน่นอนแม่นบ่
โอ้
อยู่แน่นอนบัดบัดนี้จับจับคู่นี่อาจารย์สองหางคือเก่าเนาะ
ย สองหางคือเอา
สองหางคือเก่าเอาพี่น้องเขียนไปพร้อมๆกันเลย
เออ
อ่ะอาจารย์
จดเอาเด้อ
อาจารย์กว้างเนาะงวดวันที่หนึ่ง สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะวิ่งศูนย์ ตัวเดียว
หามันชนอยู่สองนี่เด้นี่สองสูตรเลยจับให้ศูนย์หา
อ๋อ
เขียน
นี่
จับจับเลยเนาะเอาเขียน
ศูนย์ห้า
เออ
ศูนย์หาเลยเนาะครับ
ใส่ศูนย์หานี่ล่ะตัวนี้เลยล่ะศูนย์หา
เอา
เอา
ตัวเน้น
เน้นๆเลยนะครับ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์กลับเอาเองเด้อ
เออศูนย์หาหาศูนย์กลับเอง
ให้เพิ่นกลับเอาเขียนแต่เขียนแต่
เพิ่นกลับเอาเอง
ได้ยินว่า
ศูนย์หา เอาเขียนไปพร้อมกันพี่น้อง
ปากเข็มเลย
ไอ้เขาคอมเมนต์มานะมันถูกที่ไหนให้หวยหกสามมันออกสามหกว่าซั่นดิ
เนาะ
เอา
เอา
ก็กลับนะแม่เนาะ
เอา
จะให้เอาปันไดเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
เออ
ให้
หกสามสามหกเนาะ
มันซื้อเลขบ่กลับมันก็ซ้ำกินข้าวบ่มีกลับหั่นตัว
โอ้กินข้าวไม่น้ำปลาแล้วเนาะ
เออกินข้าว โว้ย
ไม่ต้องกลับเฮาก็บ่ได้บอกเนาะ
เออ
<laughs> เอาศูนย์หาแล้วอาจารย์
ศูนย์หก
อ้าว
นาน
สิตรงใจพี่น้อง เอฟ ซี มาเนาะนะครับศูนย์ห้าศูนย์หกเด้อ
ศูนย์หก
ศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับสองคู่เท่านั้น
ฟันสองตัวคือเก่า
เออ
นะครับ
อืม
กลับพร้อมเด้อพี่น้อง
ศูนย์ห้า
บ่แม่นคือ
<laughs>
ศูนย์หก
ว่างวดที่ผ่านมาอะไรก็อาจารย์
เออว่า
ให้ให้หกสามมัน
ให้หกสามมันถูกที่ไหนหวยวะท่านดิ
มันถูก โอ้ยเจ้าบ่กลับเอาตีเนาะ
เออให้มันเบิ่งคลิปนี่มันมาหาอาจารย์เด้อบักลงไอ้คอมเมนต์
โอ้โหอาจารย์อาจารย์ศูนย์เลยเด้อเนี่ย
ศูนย์ว่ะ
อาจารย์ศูนย์แห้งแล้ว
ศูนย์แท้
เออ
เนาะ
เลย
ศูนย์
ว้าย
ศูนย์แท้
ศูนย์เลยมาแฮง
อาจารย์
ว่าให้เลขสองหางบ่กลับมันก็เกินไปล่ะ
โพดเลยเนาะ
มันซื้ออืม
ธรรมดาละอาจารย์คอมเมนต์คน
ให้หกสาม
มันถูกที่ไหนให้หกสามมันออกสามหกพะนะว่า
เออ
เอาเน้น
ตัวเน้นเอาเอา
คนนี่ซื้อครับคนเนาะ
สีแดง
เน้นเน้น
เอาสีแดง
ให้แทรกสองหางแค่นั้นเนาะ
อืมซื้อเลขบ่กลับจังได
วงกลมให้อีกต่างหาก
สามหกสอง
เออตัวเน้นให้เลย
เอา
เอา
เนี่ยเน้นให้ศูนย์ห้าห้าศูนย์นั่น
ครับตัวรองศูนย์หกขีดเส้นใต้ให้หน่อย
อืม ตัวรองเราก็อย่าไปซื้อหลาย ตัวเน้นคือศูนย์ห้าห้าศูนย์ตัวเดียว
ก็มีส่ำนี้เนาะสองหาง
เออคัน
ถ้าไปกลับก็สี่หาง
ถ้าสายวิ่งแล้วสิวิ่งหาก็ได้วิ่งศูนย์ก็ได้เลือกเอา
ครับอยู่ในเหนือเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
อืมสองตัวนี่วิ่งหาก็วิ่งศูนย์
ครับ
อืม
อืมครับ
อย่าลืมกลับเด้อล่ะ เอาศูนย์ห้าศูนย์หกคุณเอาล้าง
เอา เดี๋ยววางวางโต๊ะเลย
เอา
เออ
เอาใส่
เว้ามาแล้วมันศูนย์เว้ย
เอาก้มก้มกล้องหา
ฮะ
มาแล้วมันศูนย์เว้ามาแล้วมันศูนย์เนี่ยไปอ่านคอมเมนต์นะ
เอาเฮา เออ
โอ้
เออมันถูกที่ไหนหกสามวะนะว่า
เอา
บอกมาแล้วศูนย์แห้งเนาะอาจารย์เนาะ
เออแม่น
อาจารย์ศูนย์นี่ดี
ศูนย์อีหลีเลยแม่นบ่บ่าวที่เจ็ด
ครับอันเลขหน่อยๆซ้ำนี่นึงเนาะ
เออเลขซ้ำนี่มันซื้อบ่กลับหวยถูกที่ไหนมันน่ะ
แต่แสดงว่าเพิ่นบ่มีโชคบ่มีดวงเพิ่นคนซื่อคนตรงโพด
โอ้ยก็ว่าคนมีกรรมเนาะ
คนมีกรรม
คนมีกรรม
อืมซื้อเลขบ่กลับก็คนมีกรรมน่ะ
ใครเห็นคลิปนี้
คือผู้โชคดีคือเก่า
นะครับ ใครเปิดเห็นคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์เด้อเด้อ
แต่ว่าอาต บอกเลยว่าเลขอาตมาเลขวิ่งนี่บ่เคยพลาดบ่เคยนี่แม่นบ่ใบเบ้าที่เจนเออบ่เคยพลาด
ครับ
สายวิ่งสายรูดอาจารย์เนาะ
เออ อืม
รูดตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ฮอด
เออได้เงินแม่นซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ผู้ใดบ่มักศูนย์ห้าศูนย์หกก็เอาศูนย์อื่นใส่ให้
ศูนย์เก้าโลด
อืม
ติดศูนย์ไว้ เอฟ ซี เด้อ
สี่เลขเจ็ดศูนย์จะไหนก็ได้
เออ
สูตร
เงินเนาะครับเนาะอาจารย์
สูตรสูตรของอาจารย์นี่วิ่งบ่เคยหลุดจักเที่ยเอาแล้วก็บ่ได้บ่บ่แม่นว่าวิ่งสองตัวสามตัวเนาะวิ่งให้ตัวเดียว
แม่น อืม วิ่งตัวเดียว
วิ่งตัวเดียว
นี่แหมเอา
หนึ่งปีไม่เคยหลุด
วิ่ง
เออ
อาจารย์
วิ่งไม่เคยผ่านจักเทื่อ
สำหรับสายสายรูดเพิ่นก็
ไม่เคยพลาด
อืม
เอาไปรูดเอา
วิ่งไม่เคยหลุดเคยพลาด
นั่นล่ะเบิ่งอ่ะ อาตมาก็ว่า มันก็เข้าคือเก่าล่ะอีหลีคิดว่าเข้าคือเก่าหวยงวดนี้
บ่มักศูนย์ห้าศูนย์หกกับศูนย์หยังก็สร้าง
อืมบ่มักศูนย์ห้าศูนย์หกเอาศูนย์อื่นใส่ แต่ว่าตัวเน้นคืออาจารย์เน้นให้ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเลยล่ะ
ครับ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าไปกลับ
อืม อืม มีผู้ใดสิให้เลขหน่อยคืออาจารย์
คันคันบ่
ดีตัวบ่ให้ตัวเดียวเนาะ
คันบ่เขียนให้ลางคนก็สิบ่กลับเด้นี่
บ่ต้องกลับแล้วกูเอาแต่พวกคนมีบุญ
เอาแต่
เตี้ย
เออ
พวกบ่กลับก็คืออาจารย์ว่าล่ะมีกรรม
เอา
คนมีกรรม
ไม่
นี่กรรม
ไม่เห็นเลยห้าศูนย์ก็สิว่าเห็นแต่ศูนย์ห้า
เออ
คน
ก็สิว่าอีกละ
เออเออ
คนบ่กลับกับคนมีกรรม
มีกรรม
เลขแค่สองหางนั่น
สองหาง
อาตมาไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์เนาะมันถูกที่ไหนหกสามว่าซั่นเด้มันออกสามหกว่าซั่นเด้เอาศูนย์เลย
อาจารย์เสาศูนย์ก่อน
ศูนย์ เออศูนย์แทนไอ้
ศูนย์คักวันนี้จังได๋ก็ศูนย์คัก
เออ
<laughs> วันนี้ยังได้ก็
งวดนี้
เออศูนย์แทนไว้
ศูนย์
งวดนี้ก็ศูนย์คักๆเอ้าพี่น้อง
ศูนย์นี่นี่แหล้ว
อยากโทรมา หาอาจารย์สิให้เบอร์โทรอีกบ่เนาะอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากร่วมเฮ็ดหยังตัวนี้
โอ้ยบ่อึดแต่แนวเฮ็ดคันมีปัจจัยเต็มอยู่พุ่น
บ่ทันได้เฮ็ดเฮ็ดเทิบ
อืม
เฮ็ดเติบถึงไอ้นี่เด้ศาลานี่เด้อิฐก็ยังบ่มีอยู่
เฮ็ดเทิบ เฮ็ดทางไอ้ย่างเข้ามากุฏิอาจารย์เนาะ
เฮ็ด
ทางเข้ามาย่างขี้ตมนี่นี่
เออ แม่น
ย่างขี้ตม
แม่นตรงนี้บ่ได้เป็นคอนกรีตเข้ามาเนาะ
ขี้ตมแล้ว เฮ็ดก็แล้วแต่โยมดอกอืมถ่ายให้เพิ่นเบิ่งแหน่น่ะ
แต่
ครับ เอา
บ้าอาตมาก็ว่าเนาะป๊า
เบอร์โทร
นะครับพี่น้อง
ดโธ่อะ เงื้ออันบ่าวที่เตียนอาตมาศูนย์อย่างแฮงเลยเด้มันว่าเรียกว่าเลขบ่ถูก
เบอร์ เบอร์โทร เบอร์โทรสิใส่บ่อาจารย์
เด้อครับ
เขียนลงไปก็ได้
ใส่ใส่บ่คลิปนี่
เขียน
เขียนลงไปโลด
ใส่ไปจักหน่อยเนาะหาผู้เ
ครับผมนะครับเนาะ
อืม
พิ่นบ่ทันได้มีเบอร์โทร
หน้ากุฏิของเรา
อืม
โทร
ลางเที่ยก็โทรมาว่าโอ้ย
ห้องน้ำ
พอแต่เลขออกแล้วค่อยเห็นคลิปพะนะว่าโอ้เสียดายว่าซั่น
นะครับนี่นะครับเราเฮ็ดถนน เข้ามาที่นี่
ลางคนก็บ่เห็นอีหลีล่ะครับ
โทรมานะ
เข้ามาหน้า
ศูนย์
โทร
กุฏินะครับย่างเข้ามาแต่ก่อน
แปดหนึ่ง
ศูนย์
จากคนติดทางพู
แปด
แปด
นะครับตอกมาย่าง
หนึ่ง
หนึ่ง
สามสามสอง
เดินย่างเข้ามาง่ายๆครับ
สาม สาม
เดินเข้ามาง่ายๆเดินเข้ามา
สอง
แปดเจ็ดสามสี่
สุด ด้านหน้ากุฏิก็อยากเฮ็ดเพิ่มออกไปนะครับอยากเฮ็ดเพิ่มออกไป
แปด เจ็ด สาม
สี่
กันแดดกันลมนะครับ
สี่อ้าวชัดเจนจะบะชิง
ย้ายมาใหม่นำล่ะอีหยังก็บ่ทันได้เฮ็ดดีนะเพราะว่ามาจำพรรษาให้เพิ่นกันสาดก็บ่มีบัดนี้ฝนก็สาดอยู่เดะ
อืม เอา เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง
อืม
เบอร์โทรกับตัวเลขเอา
เบอร์โทร
โอ้
เอา
ไปไงดังเอียดเอียดเอียด
สายวิ่งจั่งใดก็ถือคือเก่าล่ะทั้งสุราษฎร์บุหงาเมืองยะลาปัตตานีพุ่นล่ะซื้อเอาวิ่งศูนย์กับห้านี่ล่ะแล่นจั่งใดก็บ่เมื่อยเพราะว่ามันถูกนะ
แล่นยังไงกับบ่เมื่อยเพราะว่ามันถึกแล้ว
แม่น
จดแคปไปเด้อสำหรับแนวทางอาจารย์กว้างในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม
เอา
งวดว่างหันผู้ใดมาเขียน
วิ่งศูนย์โตเดียวนะครับจับคู่
มนตการได้เนาะมาเขียนเนาะ
มนตการครับ
ศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับ
เออตัวหนังสืองามๆ
ขอท่านโชคดีนะครับ
คือบ่มาเนาะ คันมนตการมาเขียนมันก็สิออกคือเก่านั่นล่ะ
บัว
ผู้แต่ว่าผู้ใดเขียนก็คือเก่านั่นล่ะมันออก
เอา บ่าวอีสานนี่เขียนเขียนกับเขาถือคือเก่านั่นแหละ
บ่แฮงเข้าดีติ
ยังคือดี
แฮงถูกดี
เอา
บ่าวที่แก่น
อาจารย์ว่าอาจารย์ว่ามาเร็วโพดเนาะ
มาเร็วติ
เพราะว่านัดอาจารย์นัดไว้อีกจักสามสี่มื้อว่าซั่นบัด
ว่าหลังออกพรรษาจังมาเอาบอก
มัน เอฟ ซี นี่แล้วครับ
บอก เอฟ ซี น่ะนะเพิ่นโทรมาอาตมาก็ว่าหลังออกพรรษาว่าซั่นคอยเบิ่งคลิปเด้อกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่ก็บอกอยู่ดอกบอกทุกคนน่ะเพิ่นโทรมา
ครับบัดนี้สามตัวนี่จังไดครับ อาจารย์
แต่ว่าให้เพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนนี่ไอ้สลากกินแบ่งรัฐบาลอืม
ศูนย์ห้าศูนย์หกนี่นะครับ
อืมกลับพร้อมเด้อ
กลับพร้อม
อืมแต่ตัวที่เน้นคือห้าศูนย์ศูนย์ห้า
อาจารย์บ่ทันได้ อาจารย์บ่ทันได้มั่นใจบ่ครับ หรือว่าจังไดสามตัว
มันสามตัวนี่บ่ทันมั่นใจ
อ๋อ
เดี๋ยวสิหาหลักร้อยใส่ให้
อ๋อครับ
อืมหาหลักร้อยคิดให้มันที่ถ่วนก่อนว่างั้นให้หลักร้อยสี่เนาะ
ครับ
สี่หกสามมันไปออกสามสามหกคันมันสี่มามันก็สิถือสามตัวตัวแม่นบ่ถือโตดยุ่นแล้ว
ครับ
อืม มาเข้ามาหลายงวดแล้วเดะล่ะงวดนี้ก็สิเข้าคือเก่านั่นล่ะ
อ๋อก็ซั่น
แฮ่งเพิ่นแฮ่งว่าอยู่
ก็
อาจารย์อย่าให้ถือดูหลายเด้อเจ้าอยู่บ่ได้เด้ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
เป็นหยังเข้าพรรษามันก็อยู่ได้อยู่ดอกว่า
เอาก็ซั่นสามตัวค่อย
มันสิอยู่บ่ได้
ค่อยมาใหม่ใหม่อีกเทื่อหนึ่งก็ซั่นเนาะ
เออ
ครับ
จังมาเอาอีกเที่ยวหนึงอีกอีกคลิปหนึงเว้าง่าย
พี่น้องก็จังค่อยรอเบิ่งอีกคลิปหนึ่งเนาะ
จังมาเอาอีกคลิปหนึง คลิปนี้ก็คือว่าอาจารย์มั่นใจห้าศูนย์ศูนย์ห้า เด้อ เอฟ ซี
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะ
เออเน้นเลย
เน้นเลยนะครับผมเอา
เน้นเลยศูนย์ห้า
จับใจไอ้สลากกินแบ่งไว้
ศูนย์หกนี่ตัวรองนะครับ
ครับ ยังไงก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับขอให้ท่าน
ครับก็เป็น
แต่ว่า
พิเคราะห์
แนวทาง
ของบ่มีฮากอาตมาเดาถูกอยู่ซื่อๆดอกที่มันผ่านมา
พิจารณาดีนะครับผม
อันนี้ก็สิเดาถูกคือเก่านั่นล่ะ
สูตรเคยถือมันก็สิถือคือเก่าละอาจารย์
เออมันก็สิถือคือเก่านั่นล่ะ
ครับผมเอา
เพราะว่าหกมาสามหุ่นเด้ชนสามศูนย์มันต้องมาคันหวยชนนี่มา
โอเค
โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก
เอาครับ
พวก
ไว้เพียงที่นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับ
ชนสามศูนย์เนาะพ่อใหญ่แก่น
ขอบคุณครับสวัสดีครับกราบนมัสการครับอาจารย์
ครับกราบนมัสการครับอาจารย์
อ่าเจริญสุขเจริญพร